ร่างกาย body body ศีรษะ head head เส้นผม hair hair ตา eye eye จมูก nos nos ปาก mouth mouth ใบหน้า face face หู ear ear ฟัน ีท้าเข่านิกนิกแขนอัมอัมมือแฮนด์แฮนขาเล็กเล็ก เท้า foot foot นิ้ว finger finger ภาษาอังกฤษฝึกทุกวันเก่งแน่นอนครับ English Everyday